คือแถวๆนี้เนี่ยมันมีร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่าจึ้งเด็ดดังมาก
คือเรียกว่าถ้ามาแถวนี้คือต้องแวะร้านนี้เลยเดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะกับร้านเนื้อตุ๋นนางเลิ้งนั่นเองค่ะ
จริง หอมเนาะ
ดูหอมมากแล้วดูมีหลายอย่าง
หอมมาก
เธอจะกินอะไรดี เราเลือกเลยไหม
เหมาหมดทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
เลยเหรอ มาแล้วนะคะเต็มโต๊ะเลย
มาแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเนื้อตุ๋นนางเลิ้ง
ใช่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงอร่อยตามตอกบอกเลยว่าจึ้งอ้อนกับไข่อยู่ที่ตลาดนางเลิ้งกันมาถึงที่นี่ก็ต้องมาร้านนี้ใช่ไหมไข่
ถูกต้องแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมดูเนี่ย มันตามธีมมากเลยนะ บรรยากาศก็คือเหมือนแบบว่านั่งทานอาหารอร่อยอยู่ในตอกจริงๆ
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับร้านเนื้อตุ๋นนางเลิ้งเนี่ยเขาบอกว่ามีกันมาแล้ว60กว่าปีเป็นสูตรเนื้อตุ๋นที่แบบว่ารุ่นสู่รุ่นที่ยังไงก็ต้องมาลองกลิ่นหอมของน้ำซุปนี่มันแบบว่ายังไม่ได้กินนะคะแต่ว่ากลิ่นด้านหลังคือแบบว่าดีมาก
เดินจริง คุณผู้ชมคือเนื้อตุ๋นเครื่องในตุ๋นอะไรเงี้ยคือน่ากินมาก
กินไหม
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
มันเหมือนมีแสงออกมาจากตรงนี้
เธอนั่งอยู่ใต้พระอาทิตย์ค่ะ
อุ้ยดีมากเลยอ่ะ คือมันจะมีความหอมของตุ๋นยาจีนแล้วมันดีมากไข่แล้วคือ
เป็นไง มันเป็นแบบเค็มอ่อน
ใช่แล้วก็เนี่ยนะทำน้ำจิ้มเองตรงนี้เนี่ยก็จะมีพริกผงน้ำส้มแล้วก็ซีอิ๊ว
ๆ
กลมกล่อมสุดๆฉันขอเริ่มที่ตัวนี้เลยได้ไหมอยากจะให้ดูความเด้งดึงเรามาเริ่มกินเอ็นกันขอจิ้มด้วยนี่เลย
อุ้ย ระว่างเหรอ
เอ็นที่มันแบบว่าเด้งดึงนะทุกคนนะดูนะ แก มันไม่ต้องเคี้ยว
ใช่หรอ
ไม่ต้องเคี้ยวเลยคือเอ็นนุ่มมากอุ้ยเอ็นนุ่มมากเอ็นนุ่มมากเลยค่ะ
มันนุ่มมากเลยใช่ไหม
ตุ๋นกี่วันอะ อะไรนะคะ
ตุ๋นด้วยกระทะทองเหลือง
แล้วของไข่อะก็จะเป็นเมนูแห้งที่แบบว่าใส่ซีอิ๊วดำมาให้
ถูกต้องขอชิมไส้ก่อน
ดูดีจังคือต้องบอกว่าเนื้อเขาดูสะอาดไปหมดเลยเนาะ
คุณผู้ชมไม่คาวเลย
จริงเหรอ
ไม่คาวเลยนุ่มไม่เหนียว
อ่ะลุยเลยถ้าเธอทุบฉันก็ทุบ
แล้วคือดีมาก ไม่ต้องกินชิ้นใหญ่เลยนะ
ครั้งแรกของการลองไส้
ไส้อร่อยมากเป็นไง
คือไม่คาวอ่ะนุ่ม
ใช่ไม่คาวเลยนุ่มแล้วรู้เลยว่าตุ๋นมาดีมาก
หุ่นอุ่นตุ๋นต้นนึ่ง
ว้าว
คือต้องบอกว่าไม่ต้องเคี้ยวมีอยู่จริงคือเอาจริงๆกินเนื้อทุกส่วนเขาดีมากเขาตุ๋นได้ดีมากๆๆๆๆ
ไม่เคยเจอร้านไหนทำขอบกระด้งนุ่มขนาดนี้มาก่อน
ร้านนี้คือตบมือให้เลยเพราะว่าอร่อยมากจริงๆนะคะ เนื้อตุ๋นนางเลิ้งอยู่ในตลาดนางเลิ้งนะคะแวะมาได้เลยค่ะ
ใช่แล้วเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึงบ่าย 2 โมงแต่ว่าไข่แนะนำว่าอย่ามาเกินบ่ายโมงเพราะว่าเดี๋ยวของจะหมดแล้วนะคะหยุดทุกวันอาทิตย์แล้วก็สามารถโทรมาสอบถามได้ก็โทรมาที่เบอร์ 022820608 ได้เลยค่ะ